สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะปิดปรับปรุงอควาเรียมพร้อมเตรียมเปิดสโนว์แลนด์ให้นักท่องเที่ยวสัมผัสหิมะเสมือนจริงค่ะ นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่กล่าวว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ได้รับงบประมาณในการปรับปรุงทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยคือสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำภายในสวนสัตว์เชียงใหม่จำนวน 29 ล้านบาทเริ่มดำเนินการปรับปรุงตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมถึง 7 เมษายน 2566 รวม 81 วันโดยจะมีการปรับปรุงงานโครงสร้างและสถาปัตยกรรมปรับปรุงงานระบบไฟฟ้าและระบบปรับอากาศซึ่งในช่วงการปรับปรุงครั้งนี้บริษัทเอกชนในฐานะผู้ลงนามสัญญารับบริหารจัดการได้จัดเจ้าหน้าที่ดูแลให้อาหารปลาและสิ่งมีชีวิตสัตว์น้ำเหมือนตอนเปิดปกติค่ะ
ครับซึ่งการปิดปรับปรุงอควาเรียมนี้นะฮะเขาก็บอกว่ามีการเปิดโซนใหม่เพื่อมาช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือการเปิด
ค่ะ
Snow Buddy Winterland นะครับซึ่งสวนสัตว์เชียงใหม่จะร่วมมือกับบริษัทเอกชนปรับโฉมสโนว์โดมดั้งเดิมครับเปลี่ยนให้เป็นเมืองหิมะครับให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นติดลบกว่า 10 องศาโดยจากการจำลองหิมะเทียมเสมือนจริงพร้อมจัดชุดอุปกรณ์ให้เล่นอย่างสนุกสนานนะครับในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ครับนอกจากนี้ก็มีกิจกรรมการปล่อยหมีแพนด้าออกมาที่สวนหลังบ้านตามอัธยาศัยก็สามารถเข้าไปรับชมได้ในช่วงเช้าก่อน 9:30 น.ของทุกวันนะครับเอาละฮะไปฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่กันหน่อยครับ
ในการปรับปรุงในครั้งนี้นะครับเพราะในการปรับปรุงเนี่ยแน่นอนครับ ทุกอย่างเนี่ยจะต้องดีขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น หลังคาที่คลุมระหว่างทางเดินจากด้านนอกเข้าสู่ด้านในนั้นนะครับเราก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นเพราะว่าพอปรับปรุงปุ๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวจะได้เดินได้อย่างสะดวกสบายนะครับมาณวันนี้เนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าสภาพเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยจะเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับเมื่อเรามีการปรับปรุงเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น station อีก station หนึ่งนะครับที่สร้างสีสันให้กับ ทุกคนเลยนะครับ